Do you like to hang out with friends? คุณชอบไป hang out กับเพื่อนหรือเปล่านะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนคำพวกนี้นะคะ เป็น ing แล้วก็ใช้ในรูปแบบที่เป็น gerund นะคะ ใช้กับคำว่า like to นะคะ Next one select นะ มีคำสองคำที่แปลว่าเลือกคือคำว่า choose นะ เลือกแล้วก็แปลว่าเออแล้วก็คำนี้ค่ะ select นะ แปลว่าเลือกเช่นเดียวกัน จำได้เคยใครเคยได้ยินคำว่า select tuna ไหม selected นะ select tuna นะคะ Next one อันนี้ค่ะ wake up นะคะ wake up แปลว่าตื่นนอนหรือแปลว่าปลุกก็ได้นะ แต่ถ้าลุกจากที่นอนเรียกว่า get up นะ เรา get up เมื่อไหร่นะ get up ก็แปลว่าแบบลุกจากที่นอนแล้ว แต่ถ้า wake up เนี่ยแปลว่าแบบเออตื่นเฉยๆนะคะ <coughs> อันนี้ง่ายๆเลยค่ะ study นะ study นะ เติม ing เข้าไปเป็น studying นะคะ ง่ายๆเลยนะ study นะ อันนี้เป็น graduate นะ ออกเสียงตามครูหนึ่งค่ะ graduate graduate นะ graduate แปลว่าจบการศึกษานะคะ จบการศึกษานะ graduate นะ อ่า graduate นะ แล้วดูคำต่อไปดูสิคะว่ามีอะไรบ้างคำนี้ค่ะ think think แปลว่าคิดค่ะ think แปลว่าคิดนะคะ ต่อไป walk walk แปลว่าเดินค่ะ ง่ายๆคำนี้นะคะ walk เดินค่ะ